เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ตามญัตตินี้ผมขอเวลาท่านประธานไว้10นาทีนะครับเพื่อที่จะอภิปรายโดยไม่ให้ซ้ำกับเพื่อนสมาชิกท่านอื่น ตามญัตติที่ถูกเสนอโดยท่านธีรชัยพันธุมาศเพื่อขอให้มีการตีความข้อบังคับข้อ151ประกอบข้อบังคับข้อ114ข้อ124นั้น ผมมีความเห็นว่าการดำเนินการของกรรมาธิการที่ได้รับมอบอำนาจในการไปพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น ไม่ชอบด้วยข้อบังคับข้อ124ท่านประธานครับผมจำเป็นต้องขอเท้าความกันอย่างนี้ว่า เมื่อครั้งที่มีการยื่นเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตราต่างๆมีการเสนอเข้ามาเป็นญัตติด้วยกัน13ญัตติ จากหลากหลายพรรคการเมืองครับ แต่ปรากฏว่าร่างที่ได้รับการเห็นชอบนั้นที่ผ่านวาระที่1มาได้นั้นมีแค่เพียงร่างเดียวซึ่งถูกเสนอโดยท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ร่างดังกล่าวมีหลักการที่สั้นกระชับเข้าใจง่ายมากครับนั่นก็คือการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 83 และมาตรา 91 โดยมาตรา 83 มีสาระสำคัญคือว่าด้วยจำนวนสส ประเภทของสส ส่วนมาตรา 91 เป็นเรื่องของการคำนวณของสสบัญชีรายชื่อว่าคำนวณกันอย่างไร ร่างดังกล่าวนะครับหลายคนก็ตั้งความหวังว่าร่างนี้น่าจะเป็นร่างที่ถูกใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงระบบเลือกตั้งใหม่ ซึ่งบางท่านก็ตีความถึงขนาดว่าร่างนี้จะเป็นร่างที่นำพาประเทศไทยกลับไปมีระบบเลือกตั้งแบบคู่ขนานที่ไม่นับสสที่ควรจะมีของแต่ละพรรคการเมือง ซึ่งผม ต้องตั้งข้อสังเกตว่าหากร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงระบบเลือกตั้งทั้งระบบจริง ทำไมหลักการที่ถูกเสนอโดยพรรคประชาธิปัตย์ จึงไม่วางหลักการให้กว้างขวางกว่านี้ ด้วยเหตุนี้ ผมจึงมีข้อโต้แย้ง2ข้อเพื่อแสดงให้เห็นว่าร่างนี้มีความไม่ชอบด้วยข้อบังคับของการประชุมของรัฐสภา และมีความไม่ชอบมาพากลอย่างไร จุดแรกครับ ในการรับหลักการในวาระที่1ซึ่งเป็นการรับหลักการเพื่อแก้ไข รัฐธรรมนูญแค่เพียง2มาตราคือมาตรา 83 และมาตรา 91 ปัญหาที่เกิดขึ้นทันทีก็คือ ร่างของกรรมาธิการกลับมีการแก้ไข เพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ถึง 9 มาตรา มีหลากหลายประเด็นที่ดูแล้วเป็นการแก้ไขที่ขัดต่อหลักการอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการตัดข้อความให้ใช้วิธีออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและรับ ในมาตรา 83 ในมาตรา 85 และไปเขียนใหม่เอาไว้ในมาตรา 83 หรือในวรรคท้ายของมาตรา 85 ก็เปลี่ยนวันที่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะต้องตรวจสอบและการประกาศผลให้เร็ว โดยเปลี่ยนให้เร็วขึ้นจากเดิมที่กำหนดเอาไว้ 60 วันเป็น 30 วัน หรือการตัดมาตราบางมาตราของรัฐธรรมนูญทิ้งไป หรือการกำหนดให้เมื่อแก้รัฐธรรมนูญเสร็จแล้ว ก็ให้ไปใช้บังคับการเลือกตั้งครั้งหน้า ซึ่งการแก้ไขดังกล่าวไม่ใช่การแก้ไขที่เกี่ยวเนื่องตามข้อบังคับข้อ 124 แต่อย่างใด ไม่ใช่เป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่สอดคล้องกับหลักการตามวาระที่ 1 ที่รัฐสภาได้พิจารณา สำหรับข้อบังคับข้อที่ 124 เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่า เป็นกรณีสำหรับการแปรยติในการทำหน้าที่ของกรรมาธิการ จะไม่ใช้ถ้อยคำว่าแปรยติครับ แต่ใช้ว่าเป็นการพิจารณาของกรรมาธิการ หากกรรมาธิการท่านใดไม่เห็นด้วย ก็จะสามารถสงวนความเห็นเอาไว้ได้ จึงมีประเด็นว่าในการพิจารณาแบบนี้ มันสอดคล้องต้องกันกับข้อบังคับข้อ 124 หรือไม่ ซึ่งถ้าเกิดไปดูข้อบังคับให้ละเอียดเราจะพบว่า ข้อบังคับข้อ 124 ใช้สำหรับกรณีการแปรยติเท่านั้น การจะตีความ ว่า กรรมาธิการสามารถใช้ข้อบังคับข้อนี้ได้ด้วยจึงไม่น่าจะสมเหตุสมผล อย่างไรก็ตามครับหากพยายามจะตีความให้ได้ ว่าแม้ถ้อยคำจะระบุว่าเป็นการแปรยติก็ตาม แต่ก็รวมถึงการพิจารณาของกรรมาธิการด้วย ผมก็เห็นว่าไม่สามารถพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญได้กว้างขวางอย่างที่กรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญชุดนี้ได้จัดทำขึ้น เพราะถ้อยคำของข้อบังคับข้อ 124 วรรคท้ายที่ระบุว่าการแปรยติเพิ่มมาตราขึ้นใหม่หรือตัดทอนหรือแก้ไขมาตราเดิมต้องไม่ขัดกับหลักการแห่งร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม เว้นแต่การแก้ไขเพิ่มเติมมาตราที่เกี่ยวเนื่องกับหลักการนั้น ซึ่งการจะเอาข้อยกเว้นตรงนี้มาใช้เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตราอื่นๆเพื่อให้เกิดความสอดคล้อง จึงต้องทำอย่างเท่าที่จำเป็น แต่ปรากฏว่าในการพิจารณาของกรรมาธิการ กับแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับรวมกันถึง9มาตรา นี่ไม่ใช่การแก้ไขเพิ่มเติมที่เกี่ยวเนื่องกับหลักการ ที่เป็นข้อยกเว้นของข้อบังคับตามข้อ 124 ตามที่ผมได้อภิปรายไปแล้ว อย่างไรก็ตามครับ อาจจะมีคำถามว่าแล้วการแก้ไขเพิ่มเติมตามที่เกี่ยวข้องตามข้อยกเว้นของข้อ 124 ควรจะเป็นอย่างไร ผมขอยกตัวอย่างให้เกิดความชัดเจนครับ เช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 86 ในเรื่องของสัดส่วนสส ซึ่งจะต้องสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา 83 ซึ่งกรรมาธิการได้แก้ไขมาตรา 83 ให้มีสสเขตจำนวน 400 คนบัญชีรายชื่อ 100 คนในมาตรา 86 ก็ต้องเขียนให้จำนวน ตรงกันอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ การแก้ไขหลักการดังกล่าวจะเป็นอันตรายต่อระบอบ ประชาธิปไตยที่เรามีการใช้รัฐสภาในปัจจุบัน เพราะหากปล่อยให้มีการแก้ไขหลักการกันได้ ต่อไปนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องมีการกำหนดให้การพิจารณารัฐธรรมนูญ ทำเป็น3วาระอีกต่อไป เพราะจะมีประโยชน์อะไรครับท่านประธาน หากปรากฏว่าเมื่อรับหลักการในวาระที่1ไปแล้ว ในชั้นกรรมาธิการหรือแปรยติสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ได้ แบบนี้อย่ามี3วาระเลยครับ จะไปแก้รัฐธรรมนูญกันอย่างไรก็เชิญเลย ที่ผมต้องพูดเช่นนี้ ผมอยากให้บรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ซึ่งหลายคนเป็นสสมาหลายสมัยได้รู้จักละอายแก่ใจเสียบ้างว่าการทำเช่นนี้ไม่ต่างอะไรกับการสอดไส้ซึ่งจะก่อให้เกิดปัญหาต่อรัฐธรรมนูญและประเทศไทยต่อไปในอนาคต จุดที่2ครับท่านประธาน ผมต้องเรียนต่อท่านประธานว่าปกติแล้วเรามักพูดกันว่าการแก้ไขกฎหมาย จะขัดต่อหลักการที่รับในวาระที่1ไม่ได้ ซึ่งการตีความตรงนี้มักไม่รวมถึงเหตุผลที่อยู่ด้านล่างของหลักการ เหตุผลจึงมักถูกใช้เพื่ออธิบายถึงจุดมุ่งหมายของหลักการดังกล่าวเพื่อให้เกิดความชัดเจนและกระจ่างมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามผมต้องเรียนต่อท่านประธานว่าจุดนี้เองสะท้อนให้เห็นถึงความบกพร่องของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เราได้รับเอาไว้ในวาระที่1เพราะปรากฏว่าเหตุผลที่มีการระบุเอาไว้ หากอ่านให้ดีจะพบว่าได้กำหนดให้มีสสในสภาแค่เพียง400คนเท่านั้น ย้ำนะครับว่าเขียนเอาไว้ว่า400คนเท่านั้น โดยไม่ได้ระบุว่าเป็นสสเขต แต่เมื่อเปิดหน้าถัดไปซึ่งจะปรากฏต้นร่างที่แนบเอาไว้ด้วย จะพบว่ามีการเขียนเอาไว้ให้มีสสจำนวน500คน นี่แสดงให้เห็นถึงความเร่งรีบของการพยายามที่จะเสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้โดยไม่พิจารณาให้ละเอียดรอบคอบซึ่งอาจจะเกิดปัญหาตามมาในภายหลัง หากเราจะปรับปรุงร่างแก้ไขนี้ให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของผู้ร่าง เราควรจะถือเจตนารมณ์ส่วนไหนดีจะเป็นส่วนที่เป็นเหตุผลหรือส่วนที่แนบมา นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น ที่ผ่านมาเรามีการพูดกันครับท่านประธานว่าให้ถอนแล้วนำกลับไปแก้ไขเสียใหม่เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ หากดึงดันฝืนต่อไปก็อาจจะกลายเป็นการทำลายระบบรัฐสภาในที่สุดเพราะมันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรอีกต่อไปแล้ว ท่านประธานครับทั้งหมดนี้ ที่ผมกล่าวมา ผมทราบดีว่าพวกท่านอยากจะแก้ระบบเลือกตั้ง พวกท่านเชื่อว่าการทำเช่นนี้จะทำให้พวกท่านกลับมาได้อย่างยิ่งใหญ่ ได้อีกครั้ง แต่ก็ช่วยเขินอายกันบ้างได้ไหม ไม่ใช่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญกันแบบไม่มีหลักเกณฑ์อะไร ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่ว่าผมเห็นดีเห็นงามกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมติดคุกเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้จากการไม่รับร่าง รัฐธรรมนูญตอนประชามติ แต่ผมไม่เชื่อเด็ดขาดว่าการใช้ทุกวิถีทางไม่ว่าจะถูกต้องหรือไม่คือประตูทางออกของวิกฤตของสังคมไทย ผมอยากให้หัดที่จะเรียนรู้บทเรียนในอดีตเสียบ้างขอบคุณครับท่านประธานครับ